ฮัลโหล กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มาแกะกล่องของใหม่เนาะ จริงๆก็เป็นของที่แบบว่าเพิ่งขายเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนอะแล้วนุ่นก็มีโอกาสได้ไปซื้อนะคะ ก็คือของอยู่ในนี้ มาเป็นโปรโมชั่นใหม่นะคะ ที่ชื่อว่า Artistry Lab แต่ไม่ใช่ Lab อันที่นุ่นเคยรีวิวนะ อันนั้นจะเป็น Artistry Lab Retexturizing คืออันนั้นก็จะเป็นดูแลเรื่องแบบว่าพวกแบบผิวเรียบเนียนรูขุมขนผิวมีริ้วรอยอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็คนที่เหมือนแบบไม่ได้แบบผลัดเซลล์ผิวมานานๆแล้วนะคะ ก็จะไปใช้ตัวสูตรนั้นเนาะอันนี้ก็เป็นสูตรใหม่มาค่ะ ก็เป็นสูตรนี้ ที่มีชื่อว่า IlluminatingSystem นะคะ ก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องแบบความที่จะให้แบบผมไม่ใช่ผมสิ <laughs> ความที่จะให้ผิวของเราเนาะ มีความกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็แบบว่าช่วยลดเลือนพวกจุดด่างดำต่างๆเนาะ แล้วก็เขาไม่ได้มาแค่อย่างเดียวเนอะในถุงนี้นะคะเขาก็เป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับช่วงนี้เนาะก็จะมีเป็นตัวครีมกันแดดแบบฉบับพกพานะคะ อันนี้ก็แบบพกไปไหนก็ได้เนาะแล้วก็ตัว moisturizing ที่เป็นตัว Supreme LX นี่เอง นี่เห็นไหม เนาะกระปุกเล็กๆนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดจะต้องซื้อกระปุกใหญ่ก็ประมาณเป็นหมื่นเนาะแต่นี่ก็คือแบบเป็นทดลองก่อนเนาะถ้าเกิดใช้พร้อมกันก็น่าจะทำให้แบบว่าผิวของเราก็แบบมีการดูแลที่ดีขึ้นนะคะ แกะแบบยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะคะ มี2อย่างก็คือจะเป็น1ขวดกับ1หลอดเนาะของเขาไฮโซมากเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวที่ ชื่อว่า Artistry Lab นะคะ โดยที่ตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวที่ไว้สำหรับแบบทาทั่วผิวหน้าเลยนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะทาแบบเฉพาะจุดนะจะเป็น spot corrector เนอะสำหรับคนที่เหมือนว่ามีจุดด่างดำอะไรเงี้ยที่ต้องการดูแลเป็นพิเศษนะคะ ก็ทาแต้มจุดที่แบบเป็นจุดด่างดำพวกฝ้ากระต่างๆอะไรเนี้ยก็คือแต้มแบบ เป็นแบบว่าเฉพาะที่ไปเลย อันนี้ก็คือจะเป็นตัว เซรั่มนะคะ ถ้าเซรั่มนี่ก็คือเราก็ต้องเหมือนแบบมีการแบบ clean หน้าก่อนเนอะ clean หน้าเสร็จ ใครที่แบบแต่งหน้าก็ clean พวกเครื่องสำอางอะไรอย่างนี้ออกก่อนเนอะก็ล้างด้วย cleanser หลังจากนั้นก็ใช้โทนเนอร์นะคะเซรั่มแล้วก็ค่อยมาใช้มอยเจอไรเซอร์เนาะถ้าเกิดออกแดดก็ค่อยไปใช้กันแดดนะคะ มอยเจอไรเซอร์ที่น่าจะใช้ได้ดีที่สุดก็คือคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะก็คือเป็นตัว Artistry Supreme LX นะคะ หรือว่าจะเป็นมอยเจอไรเซอร์ตัวอื่นก็ได้นะคะ อาจจะเป็นตัว Skin Nutrition ที่เป็นตัว Hydrating ตัว High อะไรนะ ตัว Balancing หรือว่าจะเป็นตัว Renewing หรือว่าจะเป็นตัว Firming ก็ได้นะคะ ก็ใช้ได้หมดนะคะ อันนี้เดี๋ยวมาดูแบบเนื้อครีมข้างในกันนะคะ เดี๋ยวจะลองตัวนี้ให้ดูก่อนนะคะ ก็ แกะฝาก่อน ต้องหมุนไหมนะ อ่ะ หมุนนิดนึง เนื้อครีมก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ดมกลิ่นก่อน คล้ายๆกับของ Artistry Lab ขวดเขียวอะ่ะ ก็แป๊บเดียวนะคะ ก็ซึมง่ายอยู่นะ ไม่ค่อยก็แบบว่ามีความแบบชุ่มชื่นประมาณนึงเนาะ ถ้าเกิดแบบแห้งๆไปหน่อยก็จะแบบว่าเข้าสู่เนื้อผิวได้ดีนะคะ หอมมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือทาได้ทั้งทั่วหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกหลอดหนึ่งกัน อันนี้ก็จะเป็น Spot Corrector นะคะ ก็ไว้สำหรับแบบว่าแต้มเฉพาะจุดที่แบบว่าเราอาจจะแบบว่ามีรอยฝ้ากระหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่ารอยสิวที่แบบว่ามันเป็นรอยดำๆแล้วค่ะ ก็ลองแต้มได้นะคะ เผื่อแบบว่ารอยต่างๆ ก็อาจจะแบบจางลงได้นะคะ ซึ่งนุ่นไม่รู้นะว่าจางลงได้เท่าไหร่แล้วแต่แต่ละคนเนอะนะคะ หัวเขาก็จะเป็นหัวแบบนี้นะคะ หัวแบบแต้มไปเลย เดี๋ยวดูสิ สีคล้ายๆกับอันเมื่อกี้นี้เลยเนาะ เวลาปิดก็ต้องหมุนๆนะคะ ก็แต้มเฉพาะจุดเนาะ กลิ่นเหมือนกัน แต่นี้เขาจะมีความหนืดนิดนึงกว่าตัวเซรั่มนะคะ เพราะว่าเหมือนเป็นเนื้อครีมเนาะ แต่ว่าพอแบบแต้มไปสักพักหนึ่งก็คือแห้งแล้วนะคะ ไม่ได้มีความเหนอะบนใบหน้านะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่คนน่าจะชอบมากขึ้นนะคะสรุปก็คือ 2 ตัวนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับคนที่มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องแบบผิวหมองคล้ำหรือว่าจุดด่างดำต่างๆนะคะ ก็คิดว่าใช้แล้วก็น่าจะแบบว่าทำให้แบบปัญหาต่างๆแบบคลี่คลายลงนะคะ แต่ก็แล้วแต่ค่ะว่าผิวของแต่ละคนนะคะ มีปัญหามากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็อาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึง แต่บางคนก็อาจจะเห็นผลได้ไวนะคะ ยังไงก็ลองใช้ดูก่อนนะคะ แต่ก็บอกเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนรอคอยแน่นอนนะคะ แล้วเหมาะกับคนไทยในช่วงนี้มากเลย เพราะว่าสาวๆหรือว่าหนุ่มๆก็อยากจะได้ผิวที่แบบว่ามีความกระจ่างใสมากขึ้น แล้วก็ไร้พวกจุดด่างดำมากขึ้นนะคะ
โอเค นุ่นจะมา recap นะคะ ก็หลังจากที่ใช้ Artistry IlluminatingSystem ไปเนี่ย ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันนี้ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 แล้วนะคะ ก็จริงๆมีคนทักแล้วแหละว่าแบบทำไมวันนี้รู้สึกว่าหน้าดูแบบสว่าง ดูแบบมีออร่ามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าน่าจะเป็นผลพวงจากการที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วย ก็ไม่ได้แบบทาครีม รองพื้นไม่ได้ทาพวก cushion เลยนะคะ วันนี้ก็คือทาแบบ กันแดดเสร็จก็คือบำรุงทุกอย่างเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็กันแดด แล้วก็ทา primer แล้วก็แต่งหน้าด้วยการที่แบบใช้แป้งฝุ่นอะไรเงี้ย แล้วก็จบเลยนะคะ เขาก็บอกว่าหน้าดูกระจ่างใสก็เลยหรือว่าจะเป็นเพราะตัวนี้หรือเปล่านะ อันนี้ไม่มั่นใจหรือว่าเป็นที่สีผมนุ่น อันนี้ก็ไม่แน่นะคะ แต่อาจจะแบบมีผลที่แบบผสมผสมกันทั้งสองแบบเนอะ แล้วก็จะมาคุยค่ะว่า เซรั่มตัว IlluminatingSystem เนี่ยก็คือต่างจากตัว Retexturizing System ยังไงนะคะต้องบอกตรงๆว่าตัว Artistry Lab ขวดเขียวนะคะ อันนั้นก็จะเป็นตัวที่เหมือนแบบดูแลเรื่องผิวที่แบบหมองคล้ำดูขุมขนดูแบบหย่อนคล้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราต้องการที่แบบว่าเหมือนแบบทำให้ ระดับพื้นระดับผิวใบหน้าของเราเนี่ยมันดูแบบว่าเท่ากันว่างานเถอะเนอะแบบรูขุมขนที่มันเคยแบบ รูมันลึก ลึกเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ให้กลับมาแบบอยู่ในสภาพปกติไปนะคะ แล้วก็ตัว IlluminatingSystem เนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องแบบจุดด่างดำผิวไม่กระจ่างใสนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือสามารถใช้กับตัวเครื่อง Aquablation ได้นะคะ เราดูแลผิวแบบว่าอาจจะต้องมีช่วงที่เราจะต้องแบบ cleansing ผิวก็คือล้างหน้าเสร็จแล้วเรารู้สึกว่าอยากจะแบบผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิว อยากจะแบบทำความสะอาดรูขุมขนที่มันดูแบบลึกซึ้งมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องใช้ตัว peel ของตัว Artistry Retexturizing System ไปนะคะ แล้วก็ตัว Aquablation ไปเสร็จ พอใช้เครื่อง Aquablation ไปเสร็จแล้วนะคะ ก็มีการโทนเนอร์บำรุงด้วยเซรั่มทาด้วย Spot Corrector และหลังจากนั้นก็ไปใช้ตัว Aquablation แต่ว่าเปลี่ยนเป็นโหมดเซรั่มละกันนะคะ อันนี้จะดีกว่าเนอะช่วงเช้าก็ทาครีมปกตินะคะ ช่วงเย็นๆมืดๆที่แบบพอจะมีเวลาดูแลผิวก็มาใช้ตัวเครื่อง Aquablation โหมดเซรั่มในการดูแลผิวไปนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคือสามารถใช้ได้กับตัว Moisture ได้ทุกตัวเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดนุ่นจะแนะนำเนี่ย ถ้าเกิดมีงบหน่อยอ่ะ ก็ใช้ตัว Moisture ที่เป็นตัวSupreme LX กระปุกทองไปเลยละกันเนาะ คิดว่าน่าจะได้ประสิทธิภาพสูงสุดดีกว่านะคะ เพราะว่ายังไงตัว Moisturizer ของตัว LX Supreme LX เนี่ยเขาก็ค่อนข้างแก้ปัญหาผิวได้หลายตัวอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดบางคนแบบเอ้ยฉันจะโฟกัสแบบทีละตัวทีละตัวอะไรเงี้ยหรือว่ายังงบน้อยก็ดูก่อนว่าเรามีปัญหาผิวแบบไหนมากที่สุดนะแล้วก็โฟกัสตัว Moisture ไปนะคะ แต่ซีรั่มจริงๆตัวนี้ก็ค่อนข้างเหมาะนะคะสำหรับคนที่จะแบบว่าอยากจะแบบ ดูแลผิวแบบภายใน 1 เดือน 2 เดือนให้มันเห็นผลอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นนวัตกรรมที่ค่อนข้างที่จะล่าสุดมากของ Artistry เนอะเท่าที่รู้เนี่ยเขาวิจัยมาก็เป็น 10 ปีเลยนะ กว่าจะได้แบบผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมานะคะ และส่วนผสมต่างๆเนี่ยก็คือแบบโอ้โห วันนี้นุ่นแบบพูดผลิตภัณฑ์ใน center แล้วรู้สึกว้าวมากๆเลยอยากให้ทุกคนไปใช้กันนะ คุ้มค่ามากเลยค่ะ 6,800 บาทอะได้ของแถม แต่ว่าผลิตภัณฑ์ที่แบบมีวัตถุดิบแบบล้ำค่าขนาดนี้แล้วกว่าเขาจะวิจัยแบบโอ้โหผลิตภัณฑ์มาได้ขนาดนี้นุ่นว่า เราอะซื้อของถูกแล้วนะคะ เลือกซื้อกับสมาชิกหรือว่านักธุรกิจที่เป็น Amway เท่านั้นนะคะ อะไรต่างๆที่แบบว่ามันไม่ใช่อยู่ในแบบ Official ของ Amway ไม่ใช่แบบไม่ได้อยู่ใน Amway Click ไม่ได้อยู่ในเว็บไซต์ของ Amway co.th หรือว่าไม่ใช่นักธุรกิจ Amway อย่างเงี้ย ก็อย่าไปซื้อนะคะ เพราะว่าเราไม่มีทางรู้ว่าของที่เราได้เนี่ยมันของจริงหรือของปลอมนะ อันนี้ก็เตือนไว้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดใครถามว่าซื้อผลิตภัณฑ์ Amway แบบไหนที่จะได้ของจริงที่สุดไปซื้อที่ช็อปค่ะ สมัครสมาชิกแค่100เดียวไปซื้อที่ช็อป ไม่ว่าคุณจะสมัครกับใครอ่ะคือไปที่ช็อปอ่ะยังไงคุณได้ของแน่ๆอยู่แล้วนะคะ จะเลือกปรับจ่ายบัตรเครดิตก็ได้สแกนจ่ายก็ได้นะคะ หรือจะสั่งเว็บไซต์ให้มาส่งที่บ้านก็ได้ หรือถ้าเกิดแบบบริเวณเรามันใกล้ช็อปตรงที่แบบว่าสมมติถ้าเกิดแบบบ้านคุณอยู่แถว บางกะปิอย่างเงี้ย ก็อาจจะใกล้ช็อปตรงลำสาลีก็คือสำนักงานใหญ่ของ Amway มากที่สุด อันนี้เขาจะมีแบบว่าบริการ express ที่แบบว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ไปส่งได้ด้วยนะ แต่แบบเราต้องการแบบเร่งด่วนแบบ แต่เราไม่อยากออกไปช็อปเองอะไรอย่างเงี้ย ใช้อันนี้ได้เลยค่ะ ติดต่อผ่าน Line Amway Shop แต่ละพื้นที่ ก็ถ้าเกิดไปช็อปไหนบ่อยๆ ก็ลองขอสแกนไลน์ Amway Shop ไว้ติดต่อนะคะ จะได้คุยกันเนอะแล้วก็ขอสั่งของได้นะคะ หวังว่าคงจะชอบผลิตภัณฑ์นี้กันนะคะ ใครใช้แล้วก็ยังไงมาบอกกันด้วยนะคะ ว่าใช้แล้วแบบมีผลลัพธ์อะไรที่เราอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆแบบไปป้ายยาเพื่อนๆที่แบบฟังคลิปนี้ต่อนะคะ แชร์กันมาได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ